สิ่งที่ให้ทำนี้ก็คือ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นั่นเอง ไม่ใช่เราเนี่ยตัวนี้เป็น เมื่อทำแล้วพระเจ้าตรัสไว้เนี่ยเมื่อทำแล้วโยมละมิจฉาทิฏฐิได้สติที่ละมิจฉาทิฏฐิได้นั่นคือสติสัมโพชฌงค์ มันจะเป็นสติบริสุทธิ์ เนี่ยมันจะเกิดเอง ไม่จำเป็นต้องไปท่องตามที่อาตมาอธิบาย ตรงนั้นมันจะว่างเย็นแล้วก็ไปดูเบกขามันจะทะลุทะลวงไปเลย พอเห็นแนวทางมันไหมเห็นทางเดินของมันไหม ธรรมะทุกบทเนี่ย มันต้องสอดคล้องกัน ที่พระเจ้าตรัสไว้ ถ้าเราไม่เอามาเทียบเคียงกันไม่เอามาผสมผสานกันเราจะไม่รู้ เราก็ท่องจำกันว่าสัทธินทรีย์ศรัทธาเป็นพระ เป็นปัจจัย แต่ไม่เข้าใจความหมายมันเป็นยังไงก็คิดว่าศรัทธาความเชื่อเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในพระสงฆ์เชื่อมั่นในพระธรรมอะไรแบบนั้น เราต้องเชื่อมั่นในคำสอนที่ ระบุไว้ เรื่อง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี้เป็นหลักเลย มันจะถึงจะทำลายความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูให้หายไปได้โดยมันทำลายมันเอง เหมือนการปลูกข้าวมันออกดอกเอง โยมต้องเชื่อก่อนว่ามันไม่ใช่เรา ต้องเชื่อจริงๆจังๆแล้วก็ พอรู้สึกว่าเป็นเราขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นกับโยมมันไม่เป็นไรสิ่งที่เราทำไปผิดพลาดอย่างไรก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เราทำ หลุดไปก็ไม่ใช่เรา สิ่งที่ทำผ่านไปแล้วก็ไม่ใช่เรา ทำต่อไปก็ไม่ใช่เรา ไม่มีเราทำ มานั่งนี่ก็ไม่ใช่เรา นึกว่ามีเราขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จัดการซะ ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละ ต้องมีความเชื่องั้นไม่ใช่เราจริงๆ ถ้ามีความรู้สึกว่ายังเป็นเราอยู่เห็นไหมแสดงว่าเราไม่เชื่อ เราไม่มีศรัทธาในคำสอนในเรื่องนี้ ในอุบายอันนี้ มันจึงทำให้เราไม่ไปไหน เพราะเมื่อศรัทธามีความเชื่อมั่นขึ้นมาแล้วธรรมชาติมันจะไหลไปพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนของมันเองเป็นเรื่องของเขาแล้วเป็นเรื่องของธรรมชาติเขาแล้วไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว มันแปลก
มีแต่ธรรมชาติ
ใช่ ตรงข้าม ถ้ายังเชื่ออยู่ว่ามีตัวเรามีของเรา ธรรมชาติก็ย่อมไหลไปหาเหตุผลมาสนับสนุนความมีอยู่ของตัวเราของเรา ซึ่งปุถุชนทุกคนเป็นอยู่ โยมไม่ต้องไปจดรายละเอียดตรงนั้น สิ่งที่จดจริงคือไม่ใช่เราสิ่งที่จดไม่ใช่เรา รายละเอียดอย่าเพิ่งให้จงจำไว้ว่ารายละเอียดนี้ต้องให้มันเกิดขึ้นมาเองและไม่ใช่เกิดกับเราเกิดกับธรรมชาติและเราไม่ต้องไปสนใจเขา เหมือนกับต้นข้าว ออกรวง ที่นั่งอยู่นี่ ระลึกว่ามันไม่ใช่เราเนี่ยโยมมาอยู่เงี้ยพอระลึกว่าเป็นเราเป็นของเรา ระลึกถึงเรื่องใดก็ตามระลึกถึงการงานก็ตามอย่างมันไม่ใช่เราแต่ไม่ใช่ไปทิ้งแต่ให้รู้ว่ามันไม่ใช่เรา ส่วนจะเป็นอะไรอย่าเพิ่งไปหาเหตุผลกับเขา เดี๋ยวปัญญามันเกิดเองมันให้เหตุผลมันเองแล้วมันก็จะไหลไปปฏิบัติอีกแบบหนึ่งขึ้นมาไหลไปศึกษาหาความรู้ขึ้นมาและจะเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสต่อไปมาฟังธรรมะของอาตมามาฟังธรรมะของหลวงพ่อพุทธทาสอ่านหนังสือของหลวงพ่อพุทธทาสอ่านหนังสือในพระไตรปิฎกก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้น หลังจากที่ มันเกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว ปัญญาไม่ได้เกิดกับเรา การอ่านเข้าใจก็ไม่ใช่เราอ่านเข้าใจธรรมชาติมันอ่านมันเข้าใจ ถ้าเราไม่เชื่อแบบนั้นเราเชื่อว่ามีเราอยู่เนี่ยอย่างปัจจุบันเนี่ย เห็นไหม ธรรมชาติมันสนับสนุนความมีอยู่ของเราตลอดเวลา มาปฏิบัติก็กลายเป็นว่าเราจะได้อะไร สำนักปฏิบัติจึงต้องพยายามป้อนว่ามาแล้วท่านจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เชื่อนะ เชื่อว่ามีเราเชื่อว่าเราจะได้ในการปฏิบัติเชื่อว่าเราจะได้จะเป็น มันเลยมา เป็นพรวนแหละ ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น
ตัณหามันเลยเป็นตัวนำมา
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้เกิดมาจาก มีตัวเราตรงนั้นแหละ โยมก็ต้องฝึก ฝึกเอาเฉพาะ หลักสำคัญสำคัญไม่ต้องไปลงรายละเอียดยิงตรงๆไม่ต้องไปลงรายละเอียด นะที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร นั่งกันอยู่เนี่ยหุ่นยนต์ ไม่มีกายไม่มีจิตไม่มีใจ นะให้มันว่างไปเลยอย่าลองทำเนี่ย เราไม่คิดว่าเป็นคนเป็นสัตว์ใช่ไหมมันว่างไปเลย ไปนอนก็ทำให้มันว่างว่างจากตัวเราไม่ได้คิดว่าเรานอน ถ้าเวทนาเกิดแบบนี้ถ้าโยมทำได้นะเห็นไหมมันก็จะไป มันคนละส่วนกันเลยเวทนาเราไม่ต้องไปสนใจมันมันก็ไม่มาทำอะไรเราได้ สี่คนที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่อะไรเลยให้มันเห็นให้มันว่างเปล่า ไม่มีความรู้สึก ว่ามีสิ่งใดๆ เห็นความเสมอกันเห็นความราบเรียบเสมอกันระหว่างเตียงโต๊ะตู้คอมพิวเตอร์และกับคน สัตว์ สิ่งของ ไม่มีสมมุติ มองอะไรก็ไม่มีสมมุติว่ามันเป็นอะไร ลองทำเนี่ยตอนนี้ทำอยู่ปัจจุบันเลย เห็นไหมมันจะว่างจะเย็น จะเรียบเสมอกัน โยมต้องฝึกไม่ต้องไปลงรายละเอียดกับธรรมะ เพราะที่สอนสอนกันอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อไม่จำเป็นไม่ใช่ไม่ใช่หลัก เป็นสิ่งที่เป็นผลจากการปฏิบัติแล้วมันจะไปได้มันจะไปรู้มันจะเข้าใจเองและไม่ใช่เรา เราไปชิงสุกก่อนหามไปรู้ข้อสอบก่อน ทำข้อสอบ ปัจจุบันเนี่ยสอนกันคือสอน สอนเฉลย ไม่ได้สอนให้คิดว่าข้อสอบอันนี้ออกมาแบบนี้แล้วจะต้องทำยังไงไม่มี มีแต่เฉลยออกมาข้อสอบออกมาแบบนี้ก็ท่องกันจำเป็นนกแก้วนกทอง ไม่ต้องมีการทดลอง เลยไม่มีความรู้ และก็ไม่ได้ไม่ได้สอนแบบว่าเฉลยแบบอธิบายเลยนะเฉลยแบบข้อหนึ่งกข้อสองขอข้อสามคอโจทย์ก็ไม่รู้ คำตอบก็ไม่รู้รู้แต่ว่าต้องวงข้อไหนกันปัจจุบันนักปฏิบัติ เป็นอย่างนั้นจริงๆ จึงไม่ได้ประโยชน์ ปิดอบายไม่ได้ อย่างน้อยโยมต้องมีความสามารถปิดอบายได้ในการปฏิบัติธรรมมันจะได้สมฐานะความเป็นพุทธบริษัท ปิดอบาย คือไม่ไป เป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน มีสองทางที่จะไปก็คือมนุษย์และก็เทวดา และหรือเก่งขึ้นมาก็คือไม่ต้องไปมันเลยไม่ไปไหนเลย เรายังไปถึงขั้นนั้นไม่ได้ เราก็ต้องปิดอบายให้ได้ก่อนเพื่อจะได้เป็นแนวทาง ชาติต่อไปภพต่อไปจะได้มาแสวงหา ธรรมะ ที่เป็น แนวทางที่ถูกตรง โยมต้องระลึกให้ได้เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของไม่ว่าอะไรเนี่ยฝึกระลึกแบบนี้ ระลึกคือการทำลายสิ่งที่เราเคยยึดถือว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันหายไป เนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่คนสัตว์สิ่งของมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่คนเขาเราสัตว์มันเป็นแบบนี้ คือทำให้สิ่งนั้นมันหายไปและก็ไม่ต้องไปปรุงต่อ ต้องพยายามไม่ไปยึดถือ สับแสง นะโยมฝึกได้แล้ว เรารู้แล้วว่ามันมาจากอะไรมันเป็นอะไรมันจะไปยังไง ทิ้งมันได้สมมุติ สมมุติที่เป็นธรรมะนี่ก็ต้องทิ้ง ไม่งั้นเราจะไปไปไหน ไม่งั้นเราจะติด ติดมีตัวกูผู้รู้ รู้เรื่องนี้แล้วดึงไปหาเนี่ยเห็นไหมมันจะหาเหตุหาผลสนับสนุนสร้างตัวกูขึ้นมาอ่าเรื่องนี้กูรู้แล้วเนี่ยมาแล้ว เห็นไหมมันคือตัวกูมันก็เลยไม่ไม่ไปไหนตัวกูมันก็คงอยู่ คงอยู่กับเราตลอดเวลาแหละ มีที่คำตัดของ พระพุทธเจ้าเดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ย เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย ที่ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมบางอย่างโดยความเป็นอัตตา จักเป็นผู้ประกอบด้วยวิปัสสนาญาณ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่ประกอบด้วยวิปัสสนาญาณจักยังลงสู่สัมมตนิยาม เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุผู้ไม่ยังลงสู่สัมมตนิยามจักทำให้แจ้งโสดาปัตติผลโตสกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัตตผล ถ้ายังมีตัวตนอยู่ยังมีความรู้สึกว่ามีตัวตนอยู่ยังละตัวตนไม่เป็นยังทำอย่างสิ่งที่อาตมาอธิบายไปเมื่อกี้ไม่ได้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยโยมที่จะปิดอบาย โสดาปัตติผลเนี่ย คือการปิดอบาย ต้องรู้วิธีละตัวตนให้ได้ละอัตตาให้ได้ให้รู้ว่าการละอัตตาเป็นอย่างไร มีอัตตาเป็นอย่างไร เทคนิควิธีที่สอนไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือให้รู้จักว่าเวลามีอัตตามันมีความรู้สึกแบบนี้เวลาไม่มีอัตตามันรู้สึกแบบนี้ มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาเองทีหลัง ไม่ต้องห่วงและความรู้ที่เกิดขึ้นนั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้เราไม่ตกไปอยู่ใน อบาย มันเป็นกลไกธรรมชาติที่จะไม่ตกไปอบายเนี่ย เราไม่ต้องสนใจมัน เมื่อปฏิบัติมาถึงขั้นนี้จะเอาจริงเอาจังเนี่ยไม่ต้องลงรายละเอียดแล้ว ลงวิธีปฏิบัติว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่มีอัตราถึงจะไม่มีตัวกูของกูเพราะว่านี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้และนี่คือ คำจำกัดความคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้ากระแส คือถ้ายังมีการเห็นธรรมบางอย่างเห็นธรรมเนี่ยหมายถึงทุกสิ่งเลยนะเห็นสังขารต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี ในความเป็นอัตตาในความเป็นตัวตนในสิ่งที่มีอยู่จริง ทำนองแบบนั้นในความรู้สึก ไม่เห็นว่ามันว่าง เห็นว่ามันมีสภาพมีสภาวะ มันจะไหลไปเองไหลไปให้ค่าไหลไปให้ราคา มันไร้สาระ พอทำได้ไหมโยมคิดว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่ใช่เราเออพอเห็นเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเป็นลูกเราไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเรา ไม่ต้องไปปรุงเพราะถ้าไปปรุงแล้วมันจะมีข้ออ้างข้อค้านแย้งข้ออะไรต่างๆตามภาษาของอวิชชา ให้เรื่องของเป็นเรื่องของธรรมชาติเขาไปเอง เรื่องของเขา ให้ธรรมชาติเขาไปหาเหตุผลมันเขาจะเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของเขา เรามีหน้าที่ป้อนข้อมูลไปว่ามันไม่ใช่เรา